ก่อนไป letter writing เรามาดูการเรียงประโยคก่อนดีกว่านะครับถ้าเวลายังไงเหมือนแบบเวลาทันแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับไปอีกสักรอบอ่ะเด็กๆดูซิข้อ57ไหนลองอ่านสักหนึ่งนาทีแล้วลองช่วยกันตอบหน่อยสิครับว่าอันนี้เราตอบอะไรดีอันนี้เราตอบอะไรดี นะข้อ57มี A B C D E เราจะเรียงประโยคอย่างไรแล้วเราจะตอบข้อไหนดี1 2 3 4 5แล้วเดี๋ยวพี่ไทยมีทริคมาให้ด้วยอ่ะลองทำสักแป๊บหนึ่ง1นาทีเริ่ม ตอบข้ออะไรยังไงกันก็ลองพิมพ์ตอบมานะครับว่าโอเคมันตอบอะไร ยังไง ได้ไหมได้ไหม มีตอบมาแล้ว2ครับ มีคนอื่นตอบมาอีกไหม จะได้ลองมาดูซิว่าตอบอะไรดียังไงถูกหรือเปล่า วิธีการครับข้อนี้ทุกคนเวลาเราเห็นโจทย์ประเภทนี้หุยมันดูยาวแล้วเราจะทำยังไงให้เสร็จภายใน1นาทีแล้วก็จะทำยังไงให้มันดูไวขึ้นหรือว่าเหมือนแบบแล้วก็ถูกต้องที่สุดด้วยวิธีการครับอ่ะเรามาดูครับอย่างข้อ A เนี่ยเขาบอกว่า he also invented เด็กๆครับแค่เห็นคำว่า also เนี่ยน้องๆจำไว้เลยว่าประโยคแรกที่ขึ้นต้นมันจะต้องไม่ใช่Conjunction นะครับหรือคำเชื่อมใดๆเนี่ยเพราะว่าถ้าคำเชื่อมมันต้องสอดคล้องหรือมีรอยต่อมาจากประโยคหรือคำอื่นมาก่อนหน้านั้นแล้วถึงจะมีตัวที่เป็นคำเชื่อมต่อเนื่องมาเข้าใจปะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เป็นคำเชื่อมต่อเนื่องมันจะไม่ใช่เป็นประโยคแรก ฉะนั้นเนี่ยน้องๆดูสิ he also เขายังคงได้ invented ได้ประดิษฐ์ phrases นะก็คือวลีเช่น break the ice or our yesterdays or faint hearted or and love is blind ตรงนี้อีกด้วยจึ๊ดๆอีกด้วย เพราะฉะนั้นคำว่าอีกด้วยเนี่ยมันจะต้องมีคำก่อนหน้านี้ ฉะนั้น A เป็นขึ้นต้นประโยคไปได้ เมื่อ A ขึ้นต้นประโยคไปได้ เราตัดข้อ 4 ทิ้งไปเลย เพราะว่า A มันคือประโยคแรกของ choice 4 ไม่ถูกแน่นอน ถัดมาเมื่อน้องๆดู choice เห็นไหมฮะเราก็จะพอตัด A ออกไปปุ๊บมันก็จะเหลือ B กับ D เห็นปะเราดูสิว่า B อ่ะเป็นได้หรือไม่ เรามาดู B เขาบอก Shakespeare's creativity with language meant he contributed hundreds of new words and phrases that are still used today อันนี้เนี่ยโอกาสเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ เพราะว่ามันไม่มีคำเชื่อม ก็พิจารณาเลยนะครับเขาบอกว่า Shakespeare creativity นะก็คือความคิดสร้างสรรค์ของเชคสเปียร์เนี่ยwith language นะทางด้านภาษาเนี่ยฮะ meant หมายถึงว่า he contributed นะหมายความว่าเขาเนี่ยได้สร้างคำใหม่ๆเนี่ยนับร้อยนับพันคำคำและวลีใหม่ๆ นับร้อยนับพันคำ that are still used today ที่ยังคงใช้มาจนถึงปัจจุบัน ทีนี้เนี่ยโอเคขึ้นต้นด้วย B พอเป็นไปได้ไหมพอเป็นไปได้ ทีนี้ก็เลยลองมาดูต่อว่าอ่ะแล้วมันเหลืออยู่ข้อเดียวใช่ไหมคือมันต่อด้วย D ได้ไหม April 23rd was chosen มันไม่ต่อเนื่องกันนะทุกคน ถ้า B ปุ๊บพูดถึงคำที่เขาสร้างขึ้นมา แล้วข้อ D บอกว่าอ๋อเป็นวันที่ 23เนี่ยถูกเลือกให้มันเป็นวันแห่งภาษาอังกฤษ มันไม่ต่อเนื่องกันฉะนั้นข้อ1เนี่ยก็ไม่ได้ B ตัดทิ้ง เหลือทางออกที่เป็นไปได้คือ D ขึ้นต้นแน่นอน เพราะฉะนั้นเรารู้เลยว่า D คือประโยคขึ้นต้นก็คือ April 31st was chosen to be English National Language Day วันที่ 23 เมษายนถูกเลือกให้เป็นวันภาษาอังกฤษ because เพราะว่า it is thought นะมันถูกเชื่อว่า to be Shakespeare's birthday ว่ามันเป็นวันเกิดของ Shakespeare and the anniversary of his death นะก็คือและเป็นวันครบรอบวันตายของเขาด้วย ทีนี้ก็ต้องมาดูต่อว่า choice มีต่อก็คือ E กับ C อ่ะมีต่อ E กับ C อ่ะ E มันมี 2 ข้อ C มีข้อเดียว ฉะนั้นดู C ก่อนเลยได้ไม่ได้ For example the words ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราตัดข้อ 5 ทิ้ง ถูกต้องไหมนะครับ เหลืออ่ะมันต่อด้วย E แน่นอน อันนี้เรารู้แล้วนะ D และ E แน่ๆ as well as being นะก็คือเหมือนแบบรวมทั้ง being the language most famous playwright นะก็คือเหมือนแบบประมาณว่า นอกเหนือจากการเป็นนะก็คือเหมือนแบบ อีกทั้งเนี่ยจากการเป็น playwright ก็คือเป็นนักกวีเป็นนักเขียนอะไรอย่างเงี้ยครับที่เหมือนแบบได้รับความนิยมมากที่สุดในการใช้ภาษาอังกฤษเนี่ย Shakespeare also ก็ยังคง had a huge impact มีอิทธิพลนะครับในภาษาอังกฤษของยุคปัจจุบันนี้นะที่มันจะต่อด้วย B หรือ C ดีมันจะต่อด้วย B หรือ C ดี For example the words ซึ่งแน่นอนว่า C มันต้องเป็นคำต่อเนื่องจาก B อ่ะ เพราะว่า B อ่ะบอกว่า words and phrase that are still used today for example คือคำนี้นี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องเป็น B แล้วก็ C ต่อเนื่อง เราจึงเลือกตอบได้ในส่วนของ choice เลยเอ่ย choice ที่ 2 นั่นเอง ถูกต้องเลย มีคนตอบถูกเต็มไปหมดเลยนะเยี่ยมยอดมากๆ นี่คือวิธีในการลองทำลองดู โอเคป่ะนะเราจะได้ไม่ต้องเหมือนแบบ recheck แล้วก็อ่านทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็งงอยู่อย่างนั้น ค่อยๆ ดูตามเทคนิคนี้อ่ะเรามาดูอีกสักข้อหนึ่งสิอ่ะข้อ 58 1 นาทีอ่านแล้วลองทำแล้วลองพิมพ์ตอบกันดูหน่อยซิตอบอะไรดี ตอบอะไรดีสำหรับข้อ 58ทดามทดาม ใช้วิธีการที่คุณพิทายสอนไปตะกี้เลย 1